นอนหลับแล้ว ห้ามกระเสือกกระส้นไปไหนอีกนะวันเนี้ยอยู่ในห้องแล้ว แล้วหลบพี่ตุลพ้นได้กี่วันไม่รู้ จะอยู่ได้ไหม แต่แพ้ทั้งนั้นเลย ชีวิตเนาะอ่า กินนมหน่อยให้นอนมาลูกมา อย่างน้อย กินนมค่อยนอนมาลูกมา เอานมเทให้กินกินไป หลับแต่ไม่สนใจเลยนวด ให้หน่อย ยาร้อน จะได้ไม่ปวด ดูจอย ที่เลือดออกไปเลยวันนั้น หายเลยมั้ง น่าต้องเพศเทเด็กน้อย ตัวใหญ่ก็ว่าไปอย่าง นอนนะลูกนอนนะนอนผ้าห่มนอนผ้าห่ม <laughs> ปิดหน้าปิดหน้า ไฟมันส่องเลยแม่ปิดไฟให้นะ เห็นไหม แม่ปิดไฟนอนได้ป่ะมืดมืดนะ มือปิดหน้าโถ่เอ้ย โถ่ไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมาน้อย มาจากไหนก็ไม่รู้ นอนมือปิด ไม่อยากส่องไฟเลยแม่จะเทนมให้กินเนี่ยไม่กินใช่ไหมกินข้าวเยอะแหละ พรุ่งนี้ค่อยกิน ไว้เนี่ยนมพรุ่งนี้ค่อยกิน นอนแล้วไม่กวนแล้ว ผ้าห่ม ห้ามลุกไปไหนนะ ลากขาไป นิ้วขาหน้าเดินได้ขาหลังลากเอา แม่ทำกายภาพบำบัดฮะ อืม ทำห้องน้ำก็ไม่เสร็จสักที ทำห้องน้ำให้ลูกหมาอยู่ ห้องน้ำให้ลูกหมาน้อยอยู่ มือปิดหน้าเฉยเลย เอาน้ำใส่ไปเพื่อหิวน้ำ ลูกหิวน้ำลูกมากินน้ำนะ เนี่ยน้ำใส่ไปให้ หิวปาก หิวน้ำไหม หิวน้ำไหมลูกน้ำหยดปาก น้ำหยดปาก น้ำหยดปาก นอนเอามือปิดหน้านี่แม่ กินนมไหมลูกมากินนมมาดีกว่ามา ลูกมากินนมดีกว่า กินแต่น้ำแต่เยี่ยวแตก แม่นมเทก่อน แม่นม มาลุกมา มาเร็ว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  ลุกมากินนมเร็วเร็วเร็ว ฮะกินไหมกินนมไหม ลุกมากินนมลุก ลุกได้ป่ะฮะ ลุกมากินนมนม นมตุ๊บตุ๊บดูนมตุ๊บตุ๊บดู มาลุกมา ลุกมาเร็ว ลุกมาลุกมาตะแคงมาทางนี้ ไม่จับ นมค่อยนอน อือหือ เที่ยงคืน เที่ยงคืน กินนะลูก อือหือ ได้ป่ะลูก อืม อืมทำไมอ่ะ นอนกินก็อย่างนี้แหละอ่ะลุกนอนลุกกินดีๆลุกกินดีๆลูก นอนกินก็สำลักแหละ แล้ว หมดไหม หมดไหม หมดหรือเปล่า ไม่หมดก็ไว้กินก็ได้ตอนดึกเดี๋ยวหิว กินแล้ว กินนะ กินนะ เดี๋ยวแม่นอนแม่ห่มผ้า อยากกินก็ยาก ไม่เอาไม่เอาแล้ว เออไม่เอาแล้ว หนูจะผ้าปิดไว้เลยไม่ต้องปิดลูกไม่ต้องปิดหรอก <laughs> กินไม่หมดนะถ้าจะเก็บ เลยแม่จะเก็บไว้เลยแต่แม่เก็บไปให้ไม่มีใครกินหรอกไม่มีใครกินลูกหรอก อืมตัวแค่นี้ก็จะฉลาด โอ้ยไม่ต้องปิดหรอกลูกไม่ต้องปิดหรอกอ่ะแม่นี่ครอบให้ แม่นี่ครอบให้ นี่ครอบให้อ่ะครอบมาให้ อ่ะครอบไปแล้วอ่ะวางไว้ นอนนะ รู้จักห่วงกินไม่หมด อืม ไม่ต้องปิดลูก ดูดู ดูจะดันผ้าปิดนม นอนนะลูกนอนนะ นอนนะ เจ็บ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 นี้เลย เจ็บตรงนี้เลยเจ็บแทบนี้ เจ็บแทบนี้นอนไปไปนอนคิงไป ไม่ต้องห่วงนมอ่ะนมมีเยอะแยะ นมเยอะแยะแม่ถือไว้เยอะแยะ ต้องห่วงมันหรอก ไม่มีใครมากินหรอกแม่ปิดประตู จะห่วงนม นอนนะนอนนะลูก นอนคิงนะ นอนคิงนะ หายมืดแล้ว แม่จะไปบ้านนู้นละ มืดแล้วมืดแล้ว แม่ไปบ้านนู้นแล้วนะหนูนอนบ้านนี้คนเดียว นะ นอนกับแม่นู่นไม่ได้เลยพี่ตุลฟัดตายเลยแม่ห้ามไม่อยู่ มานอนดีๆมาแม่จับนอนดีๆ ห่วงนม นมมีเยอะแยะ นะนมมีเยอะแยะไม่ต้องกลัว กินเยอะๆเลย นะ แดงน้อยกินเยอะๆเลยจะได้มีแรง เดี๋ยวแม่ทำไม่นั่นทำกายภาพให้ พรุ่งนี้ก่อนแม่ทำที่ทำแฟนให้ นอนลูกนอนเค้งไปนอนเค้ง นอนเค้งได้แล้ว ห่วงนมแล้วคะเนี่ย แม่จับนอน แม่จับนอน นอนเถอะนอน หนูหิวหนูลุกมากินนมนะแม่วางไว้เนี่ย ไม่มีใครกินของหนูหรอก นอนแล้วลูกนอนนะ นอนนะ แม่จะไปบ้านนู้นแล้ว นอนนะนอนลูกนอน นอนแล้วลูกนอนแล้ว นอนทิ้งนะ แม่จะไปอาบน้ำแล้ว แม่ไปอาบน้ำบ้านนู้นแล้ว ที่ไปชนนมหกใส่ที่นอนนะ หนูหิวหนูก็ลุกมากินนะ แม่เปิดไฟทิ้งไว้ให้ นะ น้องทิ้งน้องทิ้ง น้องทิ้ง น้องทิ้ง นอนลูกนอน นอนแล้ว แม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ แม่ลูกอยู่ไหน แม่ลูกอยู่ที่ไหน ไม่ทันจะได้ทิ้งนม เอามาทิ้งกันซะก่อน นอนคนเดียวนะ ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องมาคาดแล้ว หลับแล้วบอกง่ายง่าย อืม โอ้ทำ อืม สั้นจัง หลับแล้ว ไป